ร้านอาหารอีสานลับๆ ห้าแยกลาดพร้าวร้านลับที่บอกต่อกันปากต่อปาก
เป็น
มีทั้งตำ ยำ แจ่วฮ้อน ใครได้ลองต้องมาซ้ำทุกร้าน เป็นร้านลับจนคนหาทางมาไม่ถูก เห็นร้านมาแต่ไกลๆ แต่พอเข้ามาใกล้ๆ อ้าว หาไม่เจอ พิกัดร้านหัวโค้งห้าแยกลาดพร้าว ติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าเดินทางสะดวก เมนูที่ร้านมีหลากหลาย ทอด ตำ ยำ เหลา และแจ่วฮ้อน ครบจบในร้านเดียว เราลองเป็นตำหลวงพระบาง เผ็ดน้อยเผ็ดมากสั่งได้ รสชาติดี น้ำปลาร้านัวมาก ต้องลอง และเหลาปูม้า ปูสดมากไม่มีกลิ่น ความแซ่บนี่ให้ 10 เต็ม 10 แซ่บเวอร์ และปลานิลทอดกระเทียม ปลาตัวใหญ่เวอร์ เนื้อแบบแน่นๆ เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มแจ่ว เนื้อนุ่มน้ำจิ้มแซ่บ หอมกลิ่นกระเทียมมาก แนะนำเลย และแจ่วฮ้อนเนื้อน่องลาย น้ำซุปคือกลิ่นหอมมาก วัตถุดิบสดสะอาด ปริมาณเยอะ ลวกแบบร้อนๆ ใครตามมาลอง แนะนำให้สั่งเมนูนี้มาลองไม่ผิดหวัง เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วและสุกี้ เนื้อคือนุ่มละมุนไม่มีกลิ่น น้ำจิ้มแจ่วคือแซ่บเวอร์ ใครสายแซ่บห้ามพลาดเลย น้ำแจ่วฮ้อนคือนัวแซ่บมาก สดจนเกือบหมดหม้อ ปิดท้ายด้วยไก่ทอดน้ำปลากวน ทอดมาแบบกรอบนอกเนื้อฉ่ำใน ทานคู่กับน้ำจิ้มคือดีมาก กินเล่นกินเพลินสุดๆ ร้านสวยบรรยากาศดี เลิกงานแวะมานั่งชิลๆกันได้เลย เดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้า ไปลองกัน Let's go.